สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลนะครับมีข่าวดีล่าสุดเมื่อวานนี้โรงแป้งนะครับบริเวณโซนทางด้านจังหวัดชัยภูมิมีการปรับราคามันสำปะหลังขึ้นมา ประมาณห้าสตางค์นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยโรงแป้งที่จังหวัดชัยภูมิก็ถือว่าซื้อสูงที่สุดอยู่แล้วนะครับเป็นราคาดีที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วในช่วงนี้ แต่พอขยับราคาขึ้นมานะครับก็ยิ่งจะ ส่งผลทำให้ราคาสูงที่สุดในประเทศขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวมีโรงแป้งไหนปรับขึ้นราคาบ้างแล้วก็ราคาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของส.เกษตรวันหยุดอย่างเป็นทางการ ก็ช่วงนี้นะครับมีราคาโปรโมชั่นพิเศษ ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับ ปกติซองละห้าร้อยบาทฉีดได้สูงสุดหนึ่งซองฉีดได้สิบไร่นะครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือซองละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็สั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง แล้วก็สั่งห้าซองเหลือแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับสิบซองราคารวม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับย้ำว่าหนึ่งซองใช้ได้สิบไร่ เป็นฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นฉีดเวลาฉีดก็จะเห็นผลเร็วนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะหลายๆท่านกำลังปลูกพืช มันสำปะหลังและก็อ้อยพอเริ่มแตกใบประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็สามารถฉีดได้นะครับ ฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับใช้ เว้นระยะห่างประมาณเจ็ดวันก็จะเห็นผลตั้งแต่ช่วงเจ็ดวันแรกนะครับ โดยเฉพาะมีส่วนผสมพิเศษสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับทำให้เห็นผลได้เร็วขึ้น สนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า หก หรือจะ inbox เข้ามาสั่งซื้อก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรโดยส.เกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูราคามันนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ขึ้นนำโด่งไม่รอใครขึ้นต่อนะครับ ล่าสุดตอนนี้ยังครองครองแชมป์ราคาสูงสุดบริษัทชัยภูมิสตาร์ท อยู่ที่อำเภอ จตุรัสจังหวัด ชัยภูมินะครับราคาอัปเดต สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมา ห้า สตางค์จาก สามบาทสามสิบห้า เป็น สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มันรานมันลานโทร อีกโทรสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นราคามันไร่ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่ถอยไม่หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของราคาที่ครองแชมป์สูงสุดในช่วงนี้ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิในขณะที่ทางด้านหนองบัวระเวชัยภูมิก็ไม่น้อยหน้านะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปรับราคาขึ้นมาอีกห้าสตางค์เช่นเดียวกันนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมก็ปรับขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สามบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับปรับตามกันขึ้นมาติดๆ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับบริษัทแป้งมันแสงเพชร ตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาซื้อเป็นมันรวมราคา สองบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ไม่น้อยหน้าที่จังหวัดชัยภูมิเช่นเดียวกันนะครับตามมาติดๆบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับ ก็ล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็ปรับราคาขึ้นมาอีกห้าสตางค์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบห้า ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบสตางค์นะครับบวกขึ้นมาห้าสตางค์เช่นเดียวกัน ส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สองบาทแปดสิบ นะครับ บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนี่อยู่ที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ถือว่าปรับราคาตามขึ้นมาตามกันขึ้นมาติดๆเลยนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่เริ่มมีสัญญาณปรับราคาขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นโซนที่ราคาต่ำก็มีการปรับขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับบริษัทธนวัฒน์ Quality Start อยู่ที่อำเภอขานุวรลักษบุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร ล่าสุดปรับราคาขึ้นห้าสตางค์เช่นเดียวกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสองบาทแปดสิบก็เป็นสองบาทแปดสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบห้าก็เป็นสองบาทหกสิบนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่มีการปรับราคาขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ นี่คืออมันที่มีการปรับราคาขึ้นนะครับโรงแป้งที่มีการปรับราคาขึ้นแล้วก็คาดว่า พอทางด้านจังหวัดชัยภูมิปรับขึ้นเนี่ย โซนอื่นก็น่าจะเริ่มทยอยปรับขึ้นตามนะครับเพราะว่าเจ้าชัยภูมิจะเป็นเจ้าที่เขานำตลาด ซึ่งถ้าดูภาพรวมข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยช่วงนี้ ราคามันเส้นอยู่ที่หกบาทสี่สิบถึงหกบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่หัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสามสิบถึงสองบาทแปดสิบห้านะครับ ราคาแป้งมันอยู่ที่สิบสี่บาทถึงสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดต รายข้อมูลนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นสัญญาณบวกนะครับเพราะว่าเมื่อจังหวัดชัยภูมิปรับตัวขึ้นเนี่ย โซนอื่นมีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านโรงแป้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบริษัท ชัยภูมิสตาร์ทนะครับ บริษัทแป้งมันแสงเพชร บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ท บริษัทธนวัฒน์ควอลิตี้สตาร์ทนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่สั่งฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ใช้ได้ผลเรา ทดลองใช้ในแปลงสาธิตไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังหรือแม้แต่ข้าวนะครับ ใช้ได้ผลดี เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ